เปิดวาร์ปพระเอกหนุ่มที่แอนทองประสมยกย่องและยอมรับในฝีมือการแสดง หากพูดถึงละครที่แฟนๆต่างรอชมกันมากที่สุดในตอนนี้ ก็คงจะไม่พ้นละครฟอร์มยักษ์อย่างเกมรักทรยศ ละครรีเมคจากต่างประเทศ ที่ช่อง 3 ได้นำกลับมาทำเป็นเวอร์ชั่นไทย และได้นางเอกสาวมากความสามารถ อย่างแอนทองประสมมารับบทนำ ประกบคู่กับนักแสดงหนุ่มยอดฝีมือ อย่างอนันดาเอเวอริงแฮม พระเอกที่แอนถึงกับลั่นออกมาเองว่ายกย่องและยอมรับฝีมือในการแสดงเลยจริง ๆ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่คร่ำหวอดในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานสำหรับแอนทองประสม ที่แม้จะเริ่มผันตัวมาเป็นผู้จัดละครแล้ว แต่เธอก็ยังไม่ทิ้งงานเบื้องหน้า ที่ล่าสุดหันมาจับของแรง โดยการรับบทภรรยาหลวงสาย strong จากซีรีส์ดังอังกฤษ Dr. Foster และรีเมคเวอร์ชันเกาหลี A World of the Married ที่ทำเรตติ้งได้สวยหรู ซึ่งแอนก็ต้องประทะคารมกับอีกสองนักแสดงนำอย่างอนันดาเอเวอริงแฮมและแพทริเซียกูดงานนี้สาวแอนเคยเปิดใจหลังรับละครเรื่องนี้ด้วยว่า ดีใจที่เขาติดต่อมา เพราะว่าเป็นเรื่องที่เธอชอบอยู่แล้ว แถมเคยดูเวอร์ชั่นเกาหลีมาก่อนด้วย ซึ่งแอนก็บอกว่าเราเคยดูมาแล้ว เราเคยคิดว่าถ้าเป็นเราเล่นบทแบบนี้ ในฐานะนักแสดงมันสนุกที่จะคิดตามเขา พร้อมทั้งยังยอมรับด้วยว่าตัวละครนั้นแซ่บมาก ซึ่งเธอก็แซ่บไหวซึ่งตอนนี้นั้นก็ได้มีการทยอยปล่อยภาพ fitting ของกองทัพนักแสดง และโปสเตอร์ละครเรียกน้ำย่อยออกมาให้แฟนๆได้รับชม และตื่นตาตื่นใจกันไปแล้ว ซึ่งต้องบอกเลยว่าสร้างเสียงฮือฮาสนั่นโลกออนไลน์กันเลยทีเดียว อีกทั้งยังต้องบอกอีกว่าบรรยากาศการ fitting ที่ทุกคนได้มาเจอกันครั้งแรกนั้น ต่างก็มาพร้อมกับ inner ที่ทำการบ้านศึกษาบทมาเป็นอย่างดี จึงยืนยันได้เลยว่าจะต้องเป็นอีกหนึ่งผลงานละครชิ้นโบแดง และโด่งดังไปทั่วประเทศแน่นอนและในขณะเดียวกัน นางเอกของเรื่องอย่างแอนทองประสม ก็ได้อัปเดตอินสตาแกรมเผยเบื้องหลังเล็กๆ น้อยๆ ของการถ่ายทำซีรีส์เกมรักทรยศ ให้แฟนๆ ได้ตามติดชนิดที่ว่า exclusive สุดๆ โดยเราจะได้เห็นสาวแอนขณะสวมบทบาทเป็นหมอเจนในลุคต่างๆ ที่ถึงแม้จะเป็นแค่ภาพนิ่ง แต่พลังออร่าความสวยและความ strong เหลือล้นกันเลยทีเดียว และล่าสุดเมื่อวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมา แอนทองประสมก็ได้ออกมาเปิดเผยเบื้องหลังการถ่ายทำซีรีส์เกมรักทรยศผ่านทาง IG Story อีกครั้ง ซึ่งเป็นภาพที่เจ้าตัวกำลังยืนประกบกับพระเอกของเรื่อง พร้อมลั่นความรู้สึกผ่านแคปชั่น ยืนดูนางทำการแสดง ยอมรับในฝีมือจริง ๆ บอกเลย พร้อมติดแฮชแท็กเกมรักทรยศ และแท็ก IG ของอนันดาเอเวอริงแฮม ก็ตัวพ่อตัวแม่ของวงการเขาพูดกันแบบนี้แล้ว งานนี้เหล่าแฟนๆ ก็ตั้งหน้าตั้งตารอชมกันไม่ไหว on air เมื่อไหร่ รับรองปังจนฉุดไม่อยู่แน่นอน